เอาละครับวันนี้ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคย Metal TV วันนี้ มาฉลองครบ 150 ซับนะครับ จะมาแจกตัว Hack Game Payday 2 นะครับ โอเค นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง link โหลดเอาไว้ให้ โอเคนะ โอเค ก็อย่างแรกเลยก็ เอาไปใส่ไว้ คือหาโฟลเดอร์ที่ใส่เกม Payday ไว้นะ ผมใส่ไว้ในไดดี แล้วก็เข้าที่ Steam ตัวนี้ โอเคนะฮะ โอเค Common แล้วก็ Payday 2 นะครับ แล้วก็ ให้ทำการ เปิดไอตัว MVP 3.2 นะครับ เปิดขึ้นมา มันเป็นไฟล์ WinRAR นะฮะ โอเคแล้วเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ลากทั้งหมดเนี่ย ลากลงไปเลยนะ โอเค แต่ว่าในที่นี้ผมแตกไฟล์ไปแล้วนะครับ โอเค แค่แตกไฟล์ใส่ในโฟลเดอร์ Payday 2 ตัวนี้เลยนะครับ แตกไฟล์ใส่ในนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกัน ตอนนี้เราอยู่ในตัวเกม Payday 2 นะครับ วิธีแฮกก็ ง่ายๆเลย วิธีแฮกก็ง่ายๆเลย แค่กด F10 ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นส่วนในเป็นส่วนของเลเวลนะ ตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นส่วนของเลเวล อันนี้เป็นส่วนของ point นะครับ อันนี้เป็น inventory นะครับ unlock weapon อะไรพวกนี้ อ๋อ item นะฮะ อันนี้เป็น level menu เป็น level อีกอันหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น money อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมแล้วตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น skill นะครับ อันนี้ add ไป10,000ก็คือปรับแม่งทุกอย่างอ่ะ คือมันมีอะไรให้ปรับก็ปรับไปเลย นะ โอเค เราจะเข้าไปดูในส่วนของตัวเกมกัน เข้าไปที่อันนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับมันจะปลดล็อก เกือบทุกด่านเลยนะฮะ นี่นะครับก็แล้วก็ Hexton Breakout Community Pro Job นะครับ เวลาที่จะเล่นกับเพื่อนนะฮะ ก็ต้องปรับเป็น Auto Click Chase เอาออกด้วยนะครับ แล้วก็ปรับถ้าเล่นกับเพื่อนนะ ก็ปรับเป็น Friend Only นะครับ แต่ผมปรับเป็น Public ละกันเคเราจะมาเล่นให้เห็นสักตาหนึ่ง เข้าไปดูของเลยนะครับ อันนี้ DLC พวกนี้ผมซื้อหมดเลยนะครับ ไม่ได้โกงเอา ซื้อหมดเลย ที่มาโกงนี่แค่โกงเวลโกงตังค์เฉยๆนะฮะ โอเค ไปดู edit แป๊บนึงนะเขียนเป็น public เรียบร้อยแล้ว โอเค รอแป๊บนึงนะครับอาจจะโหลดนานนิดนึงโอเคขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องกด F10 นะครับเฉพาะหน้านี้นะ แล้วก็ปรับเป็น Auto Lock นี่ปรับทุกอย่างเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือ XP Multiplayer นะครับถ้าสมมติไม่ปรับไว้เนี่ยคนอื่นมันก็ไม่ได้ XP อ่ะ โอเคกด Ready ไปเลยนะครับแต่เมื่อไม่มีคนมาเล่นนะฮะ ปรับเป็น God Mode
Fuck me. Talk about making an entrance.
โอเคนะฮะพอเราปรับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปเลย
Don't know what made you think
I'm here. Get him in.
เออ
Christ, we got cops.
ยิงไปดิ ยิงไปดิโหแม่งไม่โดนเลยเลย ปล่อยมันยิงไปเองนะครับ น้องลืมเลื่อนรถ โอเคครับ
Now let the driver know it's clear. Keep my foot off the gas.
ให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆเลย
Make sure you guys keep the road safe and clear.
เออเนี่ยมันชอบหายอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไม
Put your motherfucking hands up! Take your hands up, motherfucker!
Hands up โอเคครับรอก่อน ไม่ให้ตัดไฟ
What the hell? A little help?
ที่การลงก็ง่ายๆนะครับ การลงแฮก ปุ๊บโอเค
Okay, I'm on it.
ไปเรื่อยๆเลย
โอเคนะครับ
Get up!
รถอยู่ไหนแล้วครับ
Look out!
นี่ตัวชนไฟฟ้า
Taser! Fucking taser! Motherfucking taser! Kill the taser!
โอเคครับไม่ต้องไปสนใจมัน อันนี้เราก็ ยิงทิ้งไปดิ ไปเรื่อยๆเลยหนู
Whoa, you've been barking up the wrong tree for years, and now you find me.
โอเคครับ ถ้าเสียงดัง เอ้ยตรงนี้ปกติมันต้องมีนี่ขึ้นมาดิ
Hoxton, right?
More like Houston, because you just got a fucking problem.
Signal the driver when you're ready to go.
Hands up, motherfucker!
It took you long enough. Let's go.
โอเครถเข้ามารถ
Hey, Barney! Follow me!
เอาทางนี้ไปไม่ได้แล้วหรอปกติมันจะไปได้นะครับ
Came out too.
Hurry and open the gate.
เรียบร้อยครับ
Collect the ticket. Open the gate.
เราก็รีบไปหาประตูกันเลยฮะแต่ว่าแนะนำเวลาหาเนี่ยหาห้องข้างบนก่อน หาห้องข้างบนแบบเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิหาห้องแบบเนี้ย พอหาตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปหา
So, what did I miss while I was away?
ข้างล่าง ถ้าไม่มีไปหาข้างล่างเลย
I was closer than I'd like, people.
เพราะส่วนใหญ่ แล้วมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
Now get back on your feet. You've got work to do.
น่าจะห้องนี้แหละครับ
Good. Keep the cops off of it. Great. Now hit that button, drop the bollards, and get out of there.
เรียบร้อยครับ คอมพิวครับ รีบหนีเลยฮะ9 นาทีเท่านั้นนะครับปกตินี่โหถ้าเล่นจริงๆเนี่ยนะ นานนะ ด่านเนี้ยเล่นนาน
Drop the gun! Get your hands up, motherfucker!
Second, I want a proper bath. Third, a beer. Fourth, the cat house. But first, I'll keep driving.
นี่ผมปรับเป็นเดดวิดป่ะวะ ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
Time to move fast, guys. Yank that armor off the truck.
โอเคครับแล้วก็กดเลย
Who had that ticket? Get it to the gate.
เรียบร้อย ครับ
How much for parking? That's a...
อือหือ ยิงที่จอยไว้
Did you miss me, you wankers?
เลยนะ 9 นาทีครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าสอนแฮกหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะถ้าอยากให้สอน Hack Game อะไรหรือว่าอยากให้สอนอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ละด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บายครับ